พร้อมกันกับ Morning Nation เพราะว่าวันนี้วันที่
ป๊า
16 แล้วเป็นวัน ถูกต้องนะครับหลายคนบอกว่าวันนี้เป็นวันแห่งความหวัง
นี่ ใช้สีฟ้าลูกนี่สีอะไรสีอะไร
เป็นวันแห่งโชคลาภนะครับเป็นวันแห่งโชคชะตาที่หลายคนรอคอยเดือนหนึ่งเวียนวนมา 2 ครั้งก็ใครมีเลขอะไรในใจใครที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน
สีอะไร สีอะไรคะ อันนี้ระบายสีนี่อันนี้สีฟ้าลูก อันนี้สีเขียวไม่ใช่สีเขียวถืออันนี้ สีถืออันนี้นะคะ ระบายอย่างนี้
เมื่อวานนี้จริงๆที่นายกลงพื้นที่ยังแซวด้วยนะยังไปแซวแบบคุณป้าคุณอาบอกว่ามีแต่ส่องทะเบียนรถนายกนะ
ทำสิ ทำ
จริง
หกผักหกอะไรบ้าง
สีฟ้า
ลองคิดดูว่ามี
สีฟ้าพูดสิสีฟ้า
บรรดารัฐมนตรีลงไปประชุมครม.สัญจรปีนี้กันที่กระบี่เยอะรถกี่คันมีเลขกี่เลขให้จับตาก็ว่ากันไปแล้วกันอ่ะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะว่าคนเราอยู่ด้วยความหวัง
สีฟ้า นี่เอาสีฟ้าระบายตรงนี้ ระบายสีฟ้า นี่ ไหน วิจิอ
อย่างไรก็ตามใครที่ตื่นแล้วไม่ว่าจะไปส่งบุตรหลานของท่านไปโรงเรียน
วดพี่ๆไหม นี่วิจิระบายสีได้แล้วนี่
หรือว่าออกไปทำงานตามชีวิตปกติไม่ได้
นี่ครับเก่งไหม
work from home กันแล้ว ถ้าสามารถรับชมเราได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ข้างล่างนี้เลยนะครับสะดวก
เก่งไหมคะ นี่
Facebook Fanpage ก็ได้ Good Morning Nation หรือว่าจะเป็น YouTube ของ
วีจิระบายสีได้แล้
Nation Live ก็ได้
วนี่วีจิระบายสีได้แล้ว
ขับรถไปก็ฟังไลฟ์ไปก็ได้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนไม่เจอกับปัญหารถติดนะคะ
เก่งไหมคะ ไหน อันทำอันนี้ให้เสร็จอันนี้ไม่เสร็จ
คุณผู้ชมคะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะไปเริ่มที่เทศกาลดนตรีดีกว่านะคะหลายคนชอบไป
อันนี้ต้องสีอะไรอันนี้สีอะไรคะบอกป้าก่อน ฟ้า สีฟ้า
งานคอนเสิร์ตแล้วก็ชอบไปงานนี้ด้วยนะคะ
อันนี้สีอะไรคะ ส้ม
Big Mountain Music Festival นะคะแต่ปีนี้เขาประกาศว่า
นี่ สีส้ม สีอะไรคะ สีอันนี้สีอะไรคะ
งดจัดงานแล้วค่ะซึ่งจริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่ 12 แล้วนะคะคุณผู้ชมจัดต่อเนื่องกันมาเนี่ย 11 ปีแล้วนะคะประกาศยกเลิกอย่างเป็นทางการค่ะนี่นะคะทางเพจนะคะบอกว่า
สีเดียวกับอันนี้ใช่ไหมคะสีอะไร ส้ม ส้ม สีอะไรคะ บอกป๊าก่อนสีอะไรคะ ส้ม สีส้ม
ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนตลอด 11 ปีทีู่ผ่านมาก็หวังว่าจะได้เจอกันใหูม่นะคะทีนี้
อันนี้ต้องเอาอะไรเอาสีชมพ สีชมพ
Big Mountain Music